ปลื้มตลอดนั่นแหละ ปลื้มเพราะชื่อเขาปลื้ม ปลื้มทุกวัน
ค่ะ
พ่อกับแม่ก็ปริม
อืม
เปรมปลื้มใจ ลูกคลอดออกมา
ค่ะ
ก็ไม่ใช่ว่าจะสบายหรอกเนาะ ไม่ใช่แม่เป็ดแม่ไก่ที่จะได้ไข่แล้วลงเล้าลงเรือนหนีไปเมื่อไรเนาะ แม่เป็นแม่คน คลอดออกมาแล้วก็ต้องคอยฟูมฟักประคับประคอง บางครั้งร้องไม่เอาอะไรเลย ติดแต่แม่
อืม
แม่ละไม่ได้เลย จะเข้าห้องน้ำบางครั้งบางทีต้องเปิดประตูไว้อะ
ค่ะ
ร้องหาแม่ ติดแม่หน้าดูเนี่ย
ค่ะ
เอางี้สิ คลอดและกล่อมแทนแม่เขาหน่อย กล่อมสวยๆนะแม่เขาสวย
ค่ะ
พ่อเขาชื่นใจเนี่ยเขาได้ภรรยาดี
อืม
กล่อมเสียงสวยๆ
ค่ะ
เสียงดีๆนะ เพราะจังเลย
ยังเลย
ยังนะ
นอนเถิดลูกนอน งามงอนอย่าอ่อนไปใหญ่ ลูกเอ๋ยลูกชาย แม่ไม่จะไป ไกลตา รักเจ้า พุ่มพวงดังดวงชีวา ชาตินี้แม่ขอสัญญา จะรักลูกยาไม่เสื่อมคลายแม่แสนปลื้มใจ ลูกชายได้ทดแทนคุณ สร้างสมผลบุญเกื้อกูลบิดรมารดา ขอเทพเบื้องบนที่ได้เชิญมา ปกป้องคุ้มครองลูกยาไม่ให้มีเพศพ้องโพยภัย เทพรักษ์ ปกปักรักษา ส่วนบุญที่แม่ สร้างมาโปรดจงมาช่วยอวยชัย แม่จับสายเปล แม่นี้จะคอยให้ไกว ลูกเอ๋ยลูกชายแล้วยายทำไมไม่ นอนลูกเอ๋ยลูกยา ลูกจ๋าอย่าได้ แง่งอ แม่เอ๋ยสุนทรเอ๋ยกลอนจงฟังหัวจริง จะทุกข์จะยากเท่าไรแม่ไม่ นายนี้ถึงใครจะมา ย่ำย ตัวแม่ นี้จะขอตาย แทน
แม้แต่ชีวิตของแม่ ก็ยอมสละได้ หากลูกต้องการ เลือดของแม่ แม่ก็ยอมสละได้เพื่อลูก เอาละ กล่อมให้นอนบนตักแม่และ
ค่ะ
ต่อไปเป็นคุณพ่อบ้างละเดี๋ยวพ่อน้อยใจ
จ้า แม่
ฉันก็เลี้ยงลูกของฉันมาเหมือนกัน
รักเหมือนกัน
รักเหมือนกันเอาคุณแม่ถอยหลังออกมานะครับให้คุณพ่อไปนั่งแทนคุณแม่
อ่ะ
แม่ระวังจังผ่านด้านหลังนะครับ พ่อแทบจะลืมความเหน็ดเหนื่อยในอดีตไปแล้วลูก อดีตก็คืออดีต ปัจจุบันวันนี้ พ่อสบายใจ พ่อปลื้มใจในตัวพ่อเองที่พ่อทำหน้าที่ความเป็นสามีที่ดี พ่อได้ทำหน้าที่ ความเป็นพ่อที่ดี มีคุณธรรมค้ำจิตค้ำใจลูกชายของพ่อ วันนี้ ลูกมีจิตใจไม่ย่อท้อ ก่อสร้างคุณงามความดีอวดพ่อพ่อได้เห็นชื่นใจเหลือเกิน ปลื้มเอ้ย วันนี้เป็นวันที่พ่อปราบปลื้มใจที่สุดสมกับชื่อของเจ้านั่นแหละพ่อปลื้มใจลูกชาย พ่อห่วงลูกชายแล้วก็รักลูกมากที่สุด มันมีเพลงเพลงหนึ่ง จันจิลาเขาเคยร้องเขาไว้ อะไรนะ พ่อ
ร้องเพลงให้พ่อฟัง
ผู้มีแต่ให้ไหม
จะเอาเพลงไหน
อ่ะพ่อมีแต่ให้ก็ได้
จะได้ค่ะ
เพราะดิ
พ่อ คนนี้ นั้นมี แต่ให้ ลูกคนไหนบ้างจะให้พ่อ เหนื่อยยากหนักเบาพ่อนี้ทนเอาไม่ท้อ เพื่อลูกเมียแล้วหนอ หน้าที่ของพ่อมากมาย ให้ลูกเมียนั้นมีความสุข เมื่อมีทุกข์พ่อช่วยเททาย เหนื่อยยากหนักเบาพ่อนี้ทนเอาไม่ อาย พ่อ รักลูกเหลือหลายไม่คลายแดงนายหน้านี้ ใจ พ่อรักลูกผูกพัน ใจ รักมันลูกเมียมากมี ไม่มีเมียสองให้ลูกเมียมองมนศักดิ์ศรี พ่อรู้ หน้าที่ รักลูกเมียนี้ผูกใจ พ่อวันนี้พ่อมีความสุข ปลื้มลืมทุกข์เมื่อลูกบวชให้ สมใจพ่อแล้วขอลูกแก้วปลอดภัย บวชเรียนให้พ่อชื่นใจ ถึงตายพ่อ คงได้ไป สวรรค์
เอ อยากจะกินแม่ป้อนยามจะนอนแม่คอยขับคอยกล่อม เตือนใจนะ มากๆหน่อยนอ
เตือนใจมากเลยนะ
มากๆเลย
ไม่ต้องเตือนใจนิดเนาะ
ไม่เอาละ
อันนั้นของพ่อไวยพจน์
ใช่
จ้า
เตือนใจนะ มากๆหน่อยน้องนะคุณแม่พอ เหลือประมาณอาจารย์ธีรเดชจะรำพัน ให้นางนั้น ได้เข้าใจ ตั้งแต่เป็นทารก เจ้าตกถึงฟากก็โยนความลำบากให้กับบิดรมารดาแม่ต้องเอ็นกายอังย่างกายาอย่างน้อยนั้นนะ10 กว่าวัน
แม่ต้องเปลี่ยนไฟฟืนและกลับมาอยู่ไฟชุดแม่ต้องลำบากเพราะบุตรเนี่ยที่คลอดกลางบ้านไฟร้อนสุมร้อนและแม่ต้องทนกัดฟันเนี่ยช่างน่าสงสารเส้นนี้ก็ไร
อกของแม่จะมีใครเหมือนบางคนตั้งครึ่งเดือนกว่าจะได้ออกไฟก็ไม่ต้องผิงไฟเผาเพราะตัวเราใช่ไหม อย่าลืมให้ได้คุณบิดรมารดา
ถนอมกล่อมเกลี้ยงและเฝ้าเลี้ยงลูกอ่อนถึงลูกจะอ่อน ไม่เอื้อมระ
แม่เฝ้าฟูมฟักปกปักรักษา ชื่นหูชื่นตาด้วยลูกของตั
รักลูกของตัวแล้วพ่อทูลหัวทูลเกล้า
ว อาบน้ำป้อนเราละวันหนึ่ง
ไม่มีหรอกปอนเราลูกอ่ะ
มากิน บางทีลูกบางทีก็มาดูแลพอโตแล้วก็มีบ้างแหละ
ก็มีบ้าง
พอเขาบรรลุนิติภาวะแล้วก็กินได้พ่อแม่ไม่ว่า
แต่พ่อแม่ไม่ได้ป้อนหรอก
พ่อแม่ไม่ได้ป้อนไม่เคย
จ้า
อาบน้ำป้อนข้าววันหนึ่งหลายหน
จะเหนื่อยจะยากลำบากลำบน
แม่ไม่เคยบ่นกันเลยสักคำ
ยิ่งลูกขี้อ้อนแม่ไม่ได้ผ่อนได้พัก
อุ้มลูกไว้บนตักก็ตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ขึ้นชื่อว่างานไม่เป็นอันต้องทำ
เฝ้าพระยายามคอยเลี้ยงลูกยาแม่โอ้ยใจแห้งนั่งแกว่งเปไกวไปไหน ไม่ได้ แม่ห่วงนักหนา แม่ทนหน้านิ้วต้องทนหิวข้าวปลาเพราะเจ้าลูกยาไม่ยอมหลับนอนเพราะนาเอ๋ยหมอจะย้อนฟังหมอก่อนอย่าลังรอ พระคุณพ่อ ก็มากมีหมอจะช่วยชี้ยกมาพันลนา ฝ่ายคุณพ่อ ก็เหมือนกันอเนกอนันต์สุดจะพันละนา
พอมีลูกอ่อนไม่ให้ทำงาน
ก็ให้อยู่กับบ้านคอยเลี้ยงลูกยา
ส่วนตัวพ่อเองก็ต้องตะเวนเที่ยวหา
ตั้งใจหมายว่าอยากจะได้เงินทอง
เมื่อไรจนละพ่อต้องทนรับจ้าง
คนเอากำลังออกมาสำรอง
อาบเหงื่ออาบใครและอยากจะได้เงินทอง
เอามาเลี้ยงท้องบุตรภรรยา
หนักพ่อก็เอา เบาพ่อก็สู้
เอาบาแบกทูยอมสู้ทุกทาง
เพราะรักลูกยิ่งกว่าชีวาพ่อยอมตัวเป็นข้าทนเพื่อชมงาม
บางครั้งท้องหิวต้องยอมอดอยากซื้อพิซซ่ามาฝากซื้อ KFC มาฝาก
ของดีทั้งนั้นเลย
สมัยใหม่แล้ว
จ้า
บางครั้งท้องหิวต้องยอมอดอยากซื้อของมาฝากให้กับลูกตัวพอรักลูกมากพ่อจึงไม่กลัวพ่อไม่มองมัวทนตรากตรำ
พอเฝ้าอบรมและเฝ้าบ่มนิสัยสั่งสอนลูกชายไม่ให้ทำชั่ว
ให้เจ้าสร้างความดีนะเหล่านี้ใส่ตัวคนไหนใดชั่วลูกเอ๋ยไกลมัน
เห็นใครทำชั่วให้เจ้าเอาตัวออกหนี
เห็นใครทำดีให้เเอาอย่างเขา
ให้เจ้าคบบัณฑิตแล้วมาเป็นมิตรกับเรา
อย่าไปหลงเข้าลาว
ลาวันถ้า
รักลูกห่วงลูกทุกวันทุกเวลาไม่มีวันไหนที่ไม่ห่วงไม่มีวันไหนที่ไม่รักลูก รับไมค์ไหมลูก อย่าเพิ่งร้องเพลงนะลูกนะถือไว้ก่อนนะลูก จับมือพ่อกับแม่ไว้ลูก เงยหน้าขึ้นสิลูก ปลื้ม มองหน้าแม่สิลูก ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก นั่งอยู่ตรงหน้าเรา ผู้หญิงที่เก่งและเก่งที่สุด ใจดีที่สุด มีเมตตา มีความกรุณา มีอุเบกขาวางเฉย ผู้หญิงที่มีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ นั่งอยู่ต่อหน้าเราแล้วลูก แม่ เป็นหญิง แม่บวชไม่ได้ แต่ปลื้มรู้ไหม แม่บวชใจของแม่แล้วลูก แม่บวชใจของแม่ ให้คุณยายให้คุณตามานานแล้วลูก แม่เป็นพระสงฆ์ไม่ได้ แต่แม่ ยังคง คำว่าพระสถิตในใจของแม่ ปลื้ม พระแปลว่า